สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ หกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมของชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพิจิกทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูเนาะชาวราศีพิจิกในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวราศีพิจิกในอดีตผ่านมาคุณค่อนข้างแบบขอเทคนนี้มากๆเลยนะ ไม่เอาแล้วไอ้คนคนนี้ แม่งทำตัวแย่ๆ แล้วพอฉันเทไปจะกลับมาง้อกลับมานู่นนี่เนี่ยฉันพยายามจะนู่นนี่เนี่ยฉันฉันไม่เอาหรอกเนาะกลับมาไม่ก็สร้างแต่ปัญหาแต่ก่อนฉันทุ่มเททำไมไม่สนใจล่ะที่ตอนนี้จะเสียดายมันมันมันสายไปแล้วฉันมีฉันเริ่มต้นใหม่ฉันไม่สนใจเรื่องการงานการอื่นฉันมีคนตัดสินใจไปกับคนใหม่ๆแล้วเธอจะมาในตอนนี้มาอ้างชักแม่น้ำทั้งห้าก็ไม่ได้เลยฉันก็ไม่สนใจแล้วนะ แล้วช่วงปัจจุบันแล้วเนาะหกสิงหาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบันหกสิงหาคมช่วงนี้เขาก็พยายามทำตัวดีคุณคนที่คุณเทไปนะครับแต่คุณก็ไม่ค่อยอยากสนใจเพราะคุณรู้สึกว่าเออต่างคนต่างอยู่แหละไม่ต้องมาเกลียดกันแบบนี้แล้วแต่ไม่อยากให้ ความสัมพันธ์มันใกล้มากกว่านี้เพราะคุณรู้สึกการอยู่ห่างๆเนี้ยเออถ้าเกิดว่าเจอทักทายที่นี่หน่อยเงี้ยพอรับได้นะนะครับให้เป็นคนแค่เป็นเพื่อนคนหนึ่งเนี้ยคุณรับได้นะครับซึ่งเขาเองก็พยายามทำตัวอย่างนั้นอยู่ด้วยเหมือนกัน อันนี้มาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอ่ะก็ไม่ได้อยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรเพราะคุณมองว่ามันเป็นอดีตไปแล้วแล้วก็ถ้าเกิดเขามายุ่งวุ่นวายก็กลัวจะเอาเอาปัญหามาให้คุณหรือมาเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่พูดนู่นพูดนี่คุณคุณไม่อยากเจอเพราะคุณว่าในจุดที่คุณยืนดีแล้วโดยที่ต้องมีไม่มีข่าวว่าดีแล้วดีมากๆด้วยซ้ำ แต่เขาล่ะเขาคิดเนี่ยตัวตัวคุณเนาะเขาเองก็รู้แหละว่าคุณค่อนข้าง อิกนอเขาปฏิเสธเขาไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับเขาแล้วเพราะสิ่งที่คุณกระทำหรือสิ่งที่คุณพูดมันค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะครับซึ่งมันทำให้เขาค่อนข้างสะเทือนใจแหละแต่ว่าการสะเทือนใจเขาก็เหมือนตอนนี้ก็เหมือนยอมรับได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าหลายครั้งหลายคราเนี่ยก็มีความรู้สึกน้อยใจรู้สึก หงุดหงิดบ้างมีความรู้สึกหึงลึกมีความรู้สึกไม่สบายใจบ้างในใจลึกๆเนาะในเวลาเห็นคุณนะครับนะ มีความหน่วงหน่วงมีความหน่วงหน่วงในใจบ้างนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองช่วงเวลานะครับช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบแปดสิงหาคมนะครับเดี๋ยวมาดูช่วงแรกก่อนเนาะเป็นยังไงบ้างเจ็ดถึงสิบแปดสิงหาคมช่วงนี้ชาวพิจิกก็ค่อนข้างมีความสุข happy ดีเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณคบหาดูใจเขาเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกันช่วงนี้ทำนู่นทำนี่แต่บ้าหลายครั้งหลายคราเนี่ยก็แอบมาคิดถึงคุณเนาะ ไปในสถานที่เก่าๆที่เคยมีเธอคุณเขาเคยมี ความทรงจำในการก็แวบเข้ามาในหัวหรือเขาเคยนั่งรถไปไหนคุณก็มี หรือหรือเคยทำในจุดที่เคยทำอะไรร่วมกันมามันก็มีความแวบเข้ามาในหัวเนาะมันทำให้เขาแต่ละอย่างเนี่ยก็ยังแอบกลับไปสนใจไปสืบไปส่องดูว่าคุณทำอะไรคุณเป็นยังไงอยู่บ้างพอเห็นคุณดูมีความสุขดีเราไม่มีเขาอะหรือคุณดูเศร้าๆมีปัญหาเขาก็มีความเป็นห่วงอะนะมีความรู้สึกหลากหลายมากที่เกี่ยวข้องกับคุณแต่คุณไม่ได้สนใจไม่ได้มองอะไรคนนี้เลยด้วยซ้ำแล้วเขาล่ะ เออแล้วก็วันที่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมล่ะช่วงนี้เป็นไงบ้างเนาะสิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะช่วงนี้เขาจะโผล่มาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเขาจะทักทายมานะบางท่านบางคนก็เจอทักทายบางท่านบางคนมากดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์ทางใดทางเกิดขึ้นไม่ว่าจะทักทายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาพยายามสื่อสัญญาณมาคุณจะไม่รู้สึกไม่สบายใจเลยรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเขาต้องมาโผล่ แวบๆด้วยวะหรือบางคนเจอเขาพยายามมาเดินตัดหน้าให้คุณเห็นอะไรเงี้ยทำอย่างนี้ทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ได้สบายใจคุณไม่อยากเจอแต่จริงๆอะเขาอะมาด้วยความเป็นห่วงมาด้วยความรู้สึกดีๆนะแต่เพียงแต่ว่าคุณไม่ได้สบายใจในสิ่งที่เขาเจอเพราะคุณมองเขาว่าคุณมองว่าคุณเริ่มต้นใหม่แล้วออกมาแล้วแล้วเขาก็ไปทางของเขาแล้วฉะนั้นไม่ต้องมาข้องเกี่ยวกันอะแบบนี้ดีที่สุดนะครับ คือคุณเองอะนะไม่ได้อยากข้องเกี่ยวกับเขาแต่ก็รู้แหละว่าแต่ก็ยังสงสัยว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่หรอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขายังคิดถึงและอยากกลับมามันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ เขาเองอะก็ทำใจยอมรับแหละว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาคงจะไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้แต่บางครั้งบางคราเนี่ยมันก็ยังตัดใจไม่ได้เต็มร้อยมันยังมีความทรงจำอยู่ใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาอยู่นะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกไว้แค่นี้นะครับชาวราศีพิจิกท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันที่คลิปหน้านะจ๊ะ